สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนี่ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tawan Sakura กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรากลับกันมาอยู่ในเกม Roblox นั่นเองวู้ฮู้ซึ่งในครั้งนี้นะจ๊ะฉันไม่ได้มาเล่นแบบผจญภัยหรืออะไร แต่ฉันมาเล่น แมปบ้านนั่นเอง เย้ และซึ่งในครั้งนี้นะจ๊ะฉันก็จะ อืมเป็นคุณนายมาริฟิเซนต์สวยๆนะแต่โอเค นี่ก็คือทวงท่าปีกของฉันนะจ๊ะ ปีกและชุดของฉันทุกคนดูเข่าฉัน นี่ฉันมีเวทมนต์ทุกคนเห็นไหม ฉันสามารถถือสมุดได้แก เออมันมหัศจรรย์จ้ะทุกคน ไป และซึ่งมากันครั้งนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการอัปเดตใหม่ของแมปบ้านนี้จะบอกเลยว่าอัปเดตเกือบทุกวันนะไปเลยจ้าขี่ไม้กวาดไปก่อนเลยขั้นแรกอะกดข้ามเลย เฮ้ย เออทุกคนนี้นะจ๊ะก็มาถึงที่นี่แล้วนะ ก็มาเดินไล่ไล่เก็บเอาก็ได้นะไอ้พวกลูกอมพวกนี้เอาไว้ซื้อของนะจ๊ะโอเค ทุกคนรู้เปล่า โอ้ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะทุกคนทุกคนรู้หรือเปล่าว่าเขาอัปเดตใหม่นั่นก็คือมีเมืองแม่มดจ้า โดยการที่ทุกคนขี่ไม้กวาดมานะบอกเลย สวยงามจ้ะทุกคน สวยงามอลังการ อ่ะพวกแกนี่ ดูให้ทายฉันชอบตรงไหนฉันชอบตอนข้างตรงข้างๆลำตัวม้าตอนที่มันวิ่งอ่ะเออดูสง่านะทุกคน เออแล้วเกมนี้ก็แบบ เออนั่นแหละเรื่องมากนะจ๊ะคนดูนี่ บ้านเออถ้าแอปนี้เขียนได้ก็น่าจะดีเนาะทุกคน เห็นบ้านหลังนี้ไหม หลังนี้จ้ะทุกคนเป็นการอัปเดตใหม่จะเย่ คือเราจะพาไปสี่พี่ไปสี่ไป present กันดูนะทุกคนไม่รู้ว่าแอปนี้เนี่ย แอปอะไรนะ เออเป็นโหมดบ้านนะเออมันจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะจ๊ะ โอเคทุกคน ดูห้องนอนดูห้องนอนจ้ะทุกคนจ้ะสวยหรูดูดีมีสไตล์ อ่ะงั้นฉันจะวางคอลเลกชันใหม่ของฉันก็แล้วกันเนาะ คุณดูสิคอลเลกชันนะสวยน่ารักเอ๊ะ วันนี้ห้องอะไรอ่ะเออเราจะสำรวจจากชั้นบนก่อนนะจ๊ะชั้นล่างเราไม่นะจ๊ะตรวจชั้นบนก่อนเนาะ เฮ้ยทุกคนมันสวยแล้วต้องมีห้องเก็บของงั้น ถ้าฉันเป็นเล่นเป็นลูกเนี่ยฉันก็สามารถหนีแม่มากบดานเพื่อเล่นโทรศัพท์ที่นี่ได้เย้ ดูสิสวยงามนะสวยมากเลย คนไป ลงไปเลยวู้ฮู้เอ๊ะเดี๋ยวยังไม่ได้สำรวจชั้นสองเลย นี่จ้ะทุกคน ออกไปไม่ได้อีกกูเออนั่นแหละ อืมอืมตบปากละอืมพูดกูได้ไงในช่องเด็กฮะ ฮะฮะตะดึงตุ้งตุ้งเออนั่นน่ะสิทุกคนพี่ตะวันบ้า ว้ายแต่เลนเลยแต่เลนแต่เลนสวยงามตรงนี้สวยไม่เคยได้ออกมาเห็นเลย ตรงนี้ไม่เคยออกมาเลยนะทุกคน เพราะสำรวจอยู่แต่ห้องพวกนั้นไงนะ ทางเชื่อมโอ๊ยทางเชื่อมกันนี่ตกใจ เฮ้ย เอาล่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นทีวีจอแบนนะจ๊ะทีวีจอแบนที่แบบ ใหญ่หลังคือแบบทีวีบ้านหลังนี้คือแบบใหญ่ที่สุดในประเทศก็ว่าได้นะจ๊ะประเทศอย่าลืมนะที่เราเรียน ที่เราเล่นกันอยู่นี่คือประเทศอะไรไม่ใช่ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศที่ทุกคนรู้จักมันคือประเทศเอ็ดมอนโตเนียมันคือประเทศที่ป่าเถื่อนซาดิสนะจ๊ะบอกเลยว่านี่มือแม่โอเคทุกคนจะ ทุกคนเข้าใจป้าเมื่อกี้มันขึ้นการแจ้งเตือนมาเออนั่นแหละถ้ามันเถอะ มันจะทุกคนเห็นปะ เออส่วนจะอ่ะนอน หนูงั้นหนูเป็นตุ๊กตาต้อนรับหน้าบ้านฉันก็แหละละกันนะจ๊ะทุกคน เราจะพาน้องวางไว้ตรงนี้แล้วกันจ้ะเพื่อต้อนรับวันฮาโลวีน นี่จะทุกคนน่ารักน่ารักใส่ใส่กุ้งกิ่งโอเคเจ็ดคน งั้นเราจะพาไปดูทุกคนว่า โอ้โลกมันมีอย่างหนึ่งที่อัปเดตมาใหม่นะทุกคนมันก็คือเมืองยักษ์นั่นเอง อ่ะงั้น ก็ทุกคนจะรอนานนะจ๊ะเพื่อเป็นการประหยัดเวลา stop คลิปจ้า โอเคจะถึงการที่ทุกคนจะได้ดูแล้วนะจ๊ะว่าการกลับบ้านของฉันเป็นยังไงทุกคนดูสิควันสีม่วงออกจากตูดไม้กวาดปรบมือ มหัศจรรย์จ้ะทุกคนมหัศจรรย์เอาข้ามนี่จ้ะทุกคนเห็นหรือเปล่าและอีกอย่างหนึ่งนะ นี่ทุกคนทุกคนสังเกตต้นถั่วเขียวตรงนี้ที่มันขึ้นว่าต้องการน้ำไหมเราก็จะลดน้ำหนองนะจ๊ะ นี่น่ารักน่ารักใช้ย่อยนะจ๊ะน่ารักใช้ย่อยเนาะ อ่ะลดไปอีกอู้เห็นไหมทุกคน มันจะโตไหมจะโตไหมอู้ยทุกคนดูดินี่ แจ็คผู้ฆ่ายักษ์แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ไป งั้นเราจะขั้นแรกคือเราควรเตรียมอาวุธใช่ไหมใช่ปะใช่หรือเปล่าใช่ไหม ใช่หรือ จะใช่ไหม จะใช่หรือเปล่ามันใช่ไหม จะใช่หรือเปล่า ฉันไม่หอกขี้เกียจหอกโอ้ ทุกคนจะเตรียมธนูไปจ้ะไป แล้วสู้กับยักษ์ขั้นแรกขอสู้กับมนุษย์ที่นี่กันก่อนแล้ว กัน มนุษย์ที่นี่ทุกคนเอาจริงนะ บอกเลยเอาจริงนะทุกคน ชาร์จโคตรนานแล้วก็ยิงไปมันก็จะไกลขึ้นไงทุกคนเข้าใจปะเออไปจ้ะทุกคนเราก็จะได้เวลา คนดูนี่อ่ะ ฉันปั่นจักรยานทำไมไม่ได้อยากปั่นไปเลยวู้ปีนโคตรไวเลยทุกคนดูดีดูดีดูดีวู้ฮู้ เดี๋ยว ลืมอย่างหนึ่งคบเพลิง ห้ามขาดขาดไม่ได้ ถ้าขาดไปบ้านบ้านเดี๋ยวจะไม่สว่าง หุย ขึ้นมาละ โอ้ ไอ้ยินดีต้อนรับฉันคือ ฉันคือแมลงเต่าทองอุ้ยตอนกลางคืนยักษ์จะออกมาไหมทุกคน ไปไปไปเราลองดูกันว่าเมืองนี้จะมียักษ์ไหมนะจ๊ะเอออุ้ยรอยเท้ายักษ์เอ๊ะเราเข้าประตูไม่ได้ทุกคนจริง เอาจริงมาตอนแรกมามาคนเดียวก็แอบหลอนนะเออแต่เมื่อมี คุณม้าสวยๆงามๆให้เราได้ดูกันก็เออก็สวยเนาะ ทุกคนประตูไปไม่ได้หรือข้างหลังนี้มียักษ์ เฮ้ยแต่มันมีทางต่อขึ้นไปนะทุกคนน่าเล่นว่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ให้ใต้คลิปนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ก็แล้วกันเห็นปะอืม เอาล่ะทุกคนนะจ๊ะ เฮ้ยจะได้อู้ ขึ้นมาแล้วทุกคนแล้วซึ่งแบบเออปกติมันจะจับนะ นี่ไม่จับไหลหรอกเฮ้ย จริงๆอะน่ากลัวมากเลยทุกคน แบบเนี้ยเออใช่นะจ๊ะ เฮ้ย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  โอ๊ยตก อู้ทุกคนงั้นฉันจะเป็นแล้วล่ะฉันจะต้อง บาดเจ็บบาดเจ็บคุณเขาบาดเจ็บมากเลยทุกคนเอ้ยยะ ทุกคนจะคิดว่าไปได้แล้วไปเลยแล้ว เจ้าหมาไปเลยเร็ว เราคิดว่ามันคงไม่มีอะไรที่พวกเราจะเป็นที่จะต้องรู้และดูที่นี่แล้วแหละทุกคน แต่เราคิดว่าเราควรรีบกลับบ้านนะจ๊ะเพราะว่าที่นี่มันน่ากลัว ดูสิทุกคนดูมดดูมด เฮ้ยอย่าเหยียบหัวฉันฉัน กัดนะ กัดก็กัดไปสิ อี เอ้ยยิงมดได้ไหมอะ ปิ้ว เอามดเป็นมาสคอตเหรอ เฮ้ยทำอะไรไม่ได้เลย อืดปิ้วอุ้ยกลับมาแล้วแล้ว yes คนฉันดีใจอะ เฮ้ยทำไมอยู่ที่โลกมนุษย์อะมันมันยิงได้ทุกคน เอองั้นก็อืมแหม น่าจะได้เวลาที่เราจะต้องลาจากกันวันนี้แล้วนะจ๊ะโอเคงั้นสำหรับนี้ช่อง Tawan Sakura ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก่อนลาจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเออยังไม่ต้องบอกลาลืมไปว่ายังไม่ควรบอกลาตอนนี้นะจ๊ะเพราะว่า ฉันนะคะ มีอย่างหนึ่งที่จะให้ทุกคนได้ดูได้รับได้ชมกันนะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะนั่นก็คือ นั่นก็คือ และนั่นก็คือทุกคนเห็นแมป ที่มันเป็นแมปไอตัวริมสุดตรงนี้ไหมริมข้างซ้ายมือของทุกคนอะไอหน้ากากดำอะ นั่นคือแมป Squid Game นี่ทุกคนแบบนี้นะจ๊ะเดี๋ยวจะส่งลิงก์ไปให้นะจ๊ะในใต้คอมเมนต์นี้พร้อมกับแบบบ้านนี้นะจ๊ะอาจจะรอกันมานานก็ได้เนาะโอเคงั้นสำหรับวันนี้ช่อง Tawan Sakura ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก่อนลาจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่เราลงคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของท่านนะครับงั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย